โซ่ เออ เอ้ยเอ้ยเอ้ยทีเนี้ยไอบอลมึงมึงฟังกูนะในหนามบินตรงเนี้ยมึงมองไว้เลยว่ามึงจะโฟกัสตรงไหนแล้วมึงจะลงมึงสั่งมึงมึงมึงหาจุดที่ที่จะลงดีๆเพื่อให้คนทั้งหมดที่อยู่ในวอลเข้าใจง่ายๆเพื่อที่จะลงได้ไวถ้ามึงบอกว่าลงตรงกลางหรือว่าลงหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันมันจะลำบากเพราะว่าคนจะไม่รู้ว่าคือตรงไหน มึงหาจุดไว้เลยสักจุดแค่นั้นเลย
ไอบอลไอบอลมึงขยับขึ้นมาอีกมึง
เออ
ขยับขึ้นมาอีกดิ
ไป
ขยับขึ้นมาอีก
เออ
ขึ้นมาดูรถกูนะรถกูสีส้มนะ
อ่ะโอเคนะโฟกัสโฟกัสรถได้บอลนะโฟกัสรถได้บอลนะโฟกัสรถได้บอลนะ
ดันมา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 สู้ได้แบบของเราเว้ยดันมาดันมา
อยากขอไฟในวอลนะมันไม่ได้ยินนะปืนอ่ะอยากขอไฟในวอล
ไม่เห็นมึงฟังกูแป๊บนึง มึงพวกมึงรักเพื่อนกันหน่อยนะเว้ยมึงอยากถ้ามึงอยากชนะมึงอยากให้เพื่อนนอนนานนะเว้ยกูขอแค่นี้เลย
โอเคโอเคลั่นแล้วลั่นแล้ว ไม่ต้องรีบไม่ต้อง ไอบอลมึงฟังกูทีเนี้ยมึงหาจุดที่ลงมึงหาจุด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 ลงบอล โอเค มึงหามึงหาจุดลงเลยมึงหาจุดลงเลยบอลแค่นั้นเลย อ่ะลงอ่ะลงเลยลงลงลงไปรวมไปรวมแล้วลงไปรวมแล้วลงไปรวมแล้วลงเลยไปรวมแล้วลงเลย ดันขึ้นไปด้านหลังดันขึ้นไปเลยดันขึ้นไป ดันขึ้นไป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  ดันขึ้นไปเลยดันขึ้นไปดันขึ้นไปค่อยค่อยกลืนเข้าไปค่อยกลืนเข้าไป ดันขึ้นมาดันขึ้นมา
เอาศพไปเอาศพไปเอาศพไป
ดึงเพื่อนด้วยนะประเทศดึงเพื่อนด้วย
ชุบเยอะชุบเยอะชุบเยอะ
มึงเกิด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  มึงเกิดมึงเกิดมึงเกิด
ไปดึงเพื่อนหน่อยออกตรงนี้ออก
เกิดแน่เกิดแน่ มึงเกิดแน่มึงเกิดแน่มึงเกิดแน่น้อง
เต็มลำเต็มลำศพไปจอมาศพไปจอมาค่อยๆเล่น
โอ้โหเฮียเอ้ยแม่งไม่ได้เล่นเฮียเลย
กันอยู่กันอยู่กันอยู่ค่อยๆเล่น
ชุบเยอะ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 
โอ้บัดซบ ทำเฮียอะไรไม่ได้เลยทำเฮียอะไรไม่ได้ไอ้เหี้ย เดี๋ยว
กูเองกูเองกูเองไปไป
โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย เหี้ยเสียงเสียงตัดไอ้เหี้ย คุยเสียงตัด คุย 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 คุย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  ไอ้เหี้ย ยังไม่ทันทำเหี้ยอะไรเลย โอ้โห แย่ไปอย่างนี้
ก่อนมาต้องแบกกลับบ้านหลังบ้านแบก
อย่านะ
จุ่มกอบจุ่ม
อย่า เออ
ล่วงนะหลังบ้าน
เออพี่เกต
บ้านเราเต็มเลย
พี่เกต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 สวยสวยยิงไปยิงไปไม่ต้องชุบ
ยิงดิ
ไม่ต้องชุบสวยสวยพี่เกตสวยพี่เกตไหวไหวพี่เกตอย่าอย่าอย่าโดนอีโมพี่เกตอย่าโดนอีโม พี่เลิฟ กูอยู่นี่ โอ้โหไอ้เหี้ยเห็นแต่สีขาววะ สีดำกูไปไหนหมดอะ ไอ้เหี้ย ผมไม่มีแต่ปืนมีแต่อะไรวะ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยมึงทำได้มึงทำได้ ไอ้เหี้ยพี่เกตกูโดนหลังไฟมาช่วยพี่เกตหน่อย ชุบชุบเฮ้ยมึงแหลกเหรอ อ๋อกูรู้แล้วไม่อยากชุบกู ชุบดิมึงก็ชุบ ชุบ ชุบดิแล้ว เออ เฮีย เดี๋ยวกูจะรู้ไปแบกไว้ อย่าอย่า เออตีไปตีไป ตีไป
อะไรไป
สัตว์อะไรของมึงวะ
โอเค โอเคบ้าน
เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรของแม่งวะ โอ้โหโดนดึงศพอีก โอ้ยตีคลิกซ้ายแม่งขึ้นแมป what the fuck เว้ยอะไร สัตว์
มาชุบ ดึงออกดึงออก
โอ้โห ชุบเลยแหละ ไอ้กู cancel ไม่ได้วะ
บุกกูบุกกู
ไอ้เหี้ยกู cancel ไม่ได้
มีดมีดมีด
โอ้โห
ตัวฟรีมึงเอาดิไอ้เหี้ยกล้าไอ้สัตว์กระจอกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตัวอะไรไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยตัวฟรีแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยมึงก็อีกตัวไอ้สัตว์มีตัวควาย
ใครบอกว่าไฟกลางคืนวะไอ้เหี้ย สัตว์ กลางไหนอะกลางลำเปล่าน้อง ไอ้เหี้ย
แพ้ไหวป้าไอ้เหี้ยแกยี่แพ้สัตว์ กี่คนกี่คน
มาอีกกลับกลับกลับมาอีกกลับมาอีกบอกเพื่อนตรงกลางกลับบ้านมาอีก
ปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นได้เสมอเว้ย
กินแซ่บไหมล่ะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกันโคตรกากเลยแต่ละตัวมีเด็กหน้าสิวอะไอ้เหี้ยกูเห็นมึงตะโกนเสียงมึงยังไม่หย่านมสักตัวเลยไอ้เหี้ยแต่ละตัวเสียงยังไม่หย่านมเลยคุย
นี่ใครวะมันบับผ่าจากวะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ห่วยเอ้ย โอ้ย ไอ้เหี้ย ห่วยไอ้เหี้ยแม่ง ตายในไฟแป๊บเดียวแม่งแม่งไม่มีโอกาสได้กลับมาเลยเหี้ยหายหายควักเลย เหี้ย อะไรของมันวะ ไอ้เหี้ย เจอแบบนี้ มันเจ็บจุงเบยครับ โอ้โห โอ้โห ในวงไฟพูดจริงนะเหมือนจะไม่ได้ทำอะไรเหมือนแม่ง เหมือนแม่งแหลกแต่เตอร์ไอ้แต่แต่เริ่มอะแล้วเหมือนมันทำอะไรกันไม่ได้แล้วอะ ไม่เห็นภาพดึงเหี้ยอะไรกันเลย เว้ย กูหาตั้งแต่แบบคนที่ควยไปหนามพิษล่าง what the fuck
ก้าวอะไรก็จับขาดเลยเพื่อนแลมโบนั่นแหละ ความ
มึงว่ากูจะนอนกี่ชั่วโมงวะวันเนี้ย หมดแล้ว No hero No อะไรทั้งสิ้น ถ้าไอ้บอลรอดน่าจะช่วยได้อยู่
กระจอกกระจอกไอ้เฮียกระจอกไอ้สัตว์กระจอกไอ้เฮีย
มึงคิดว่ามึงคิดว่าไอ้บอสจะ
ไหวป้าไหวป้าไอ้กระจอกไอ้ควาย
มึงคิดว่าไอ้บอสจะได้ช่วยได้หมดเลยเหรอ วะ โอ้โดนด่าฟรี
เปิดเพลงเต้นแป๊บ เปิดเพลงเต้นแป๊บเปิดเพลงเต้นแป๊บไอ้เฮียลอง LK ไอ้ควายรู้ระบาดให้กูกระทืบไอ้เฮีย
ไม่มีชูบาไม่มีชูบาไม่มีชูบา
กระจอกไอ้เฮียไอ้เฮียแปะตัวฟรีอยู่ไหนวะที่แพ้ กู
ยังไม่ได้ทำอะไรเหี้ยอะไรเลย
ออกแก๊งไอ้เฮียมามาให้กู กระทืบอีกรอบอ่ะ ไอ้เหี้ยแปะมาให้กูกระทืบอีกรอบไอ้เหี้ยขยะ
ยังไม่ ได้ทำอะไรเลย ไม่เห็นภาพอะไรเลย ไอ้เหี้ย
คุยสล็อตพิเศษแก๊งนี้แม่งอย่างกากไอ้คุยกับคอกมันนั่นแหละไอ้เหี้ยไฟเดียวพอกับคอกเลยสัตว์
แบะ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 ไปนี่ไปนี่ไปนี่
มันซ่าจังวะ เสียงได้มาหมดเอ้าก็ กูนอนกินเล่นกินแล้วเอ้ยจะมาฮิวจะทำอะไรอ่ะ
มึงใช้ฟรีแล้วมึงใช้ฟรีควายแล้วมึงใช้ฟรีควายควาย
ควายตูดลงควายเหี้ยควายมาช่วยควายไอ้เหี้ย ตูดลงมาลงมาควายสัตว์เด็กเหี้ย กี่ทีกี่ทีก็ใต้ตีนพวกกูเด็กเหี้ย
หัว ตั้งแต่เริ่มไปอะไรมันไม่ค่อยนิ่งอืมก็ผมบอกแล้วว่าว่า mood mood ในการก่อนตีมันควรมันควรนี่เว้ยมันควรเต็มพร้อม ไม่ใช่แบบว่า อะไรไปเรื่อยแล้วพอจะชนก็ชน พอมันแพ้ก็อย่างเงี้ยแหละสุดท้ายมึงเป็นไงอ่ะมันก็หัวร้อนดิ
มันรู้จักทุกคนแล้ว
เครื่องไม่ติดดิตอนเนี้ย
เดี๋ยวก่อนมึง
เราตั้งนานไปไม่ถึงสิบนาทีโอ้
นี่ไงฟาลูฟี่เนี่ยฟาลูฟี่เนี่ย
อย่าอย่าห่วงบัฟนะ ตามที่พี่เดียวเคยบอก
แก๊งเที่ยวสามเล่น
มึงซ่าจังวะ
ศพไว้ในมืออย่าอย่าห่วงบัฟอย่า
เสียงพื้นอ่ะพระคือที่ยืนอยู่บนนี้กระตุก
เร็วเร็วเร็ว
คนละจุดนั้นเลยไม่รู้ไม่รู้เลย
อุ้ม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 ขึ้นมือเลย
มามันอยู่ในรถ
อุ้มขึ้นมือเลยอุ้มขึ้นมือ
อุ้มขึ้นเตรียมเตรียมคนดันถือเลยถือถือศพ
มืออุ้มขึ้นมือ อุ้มขึ้นมือ
เมื่ออุ้มหมอฟ้า
หมดเดินตรงนี้
ถือศพถือศพไม่บัฟแล้ว ถือศพถือศพ
ถือศพฮัลโหลโอเคใครยังไม่ถือศพถือศพพี่เทลบอก
อ๋อโอเคเปียกว่าไปนึกว่านึกว่าซัมเมอร์
ไปไปไป
มีมีมาไปเลยเอาไปไกลๆกูไปกูไม่อุ้ม
เปียกดินดินนี้ใช้ได้ไหมเนี่ย
หมดแล้วเหรอ
ส่งบ้างเยอะมามาอุ้มศพหน่อยดิ
ว่าแต่ห่อต้องทำไงวะ คือกดใช้ใช่ไหมไอ้ฟ้า
วันนี้เหมือนคนนอนห้าไอห้าร้อยบวกแล้วปะกอรี่โอ้โห
ห่อพับโก้ใครไม่
แหม่
กูมีห่อนะใครเอาห่อป่ะ
เออให้มึงเหมือนใหม่ได้เกิดบ้าง ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวกูขอแก้มือในวงไฟเอ้ยเดี๋ยวกูขอคว้าไฟใหม่
ห่อเลย
ล่วงดิ
ใครเป็นเหี้ยอะไรวะเดี๋ยวมึง
ล่วงดิเอ้าล่วงว่ะเฮ้ย
โอ้โห
ใจเย็นครับพี่ชาย
ไปเว้ยไปเว้ย
ไปเว้ยวู้อย่ากระจายโอเค